จัดอันดับไวฟุ โลก anime เชี่ยซึนาเดะ ซึนาเดะผมแบบมองเป็นอาจารย์นะตอนผมเด็กๆผมไม่ได้มองแบบ ไม่ได้มองแบบชู้สาวอะแต่ก็แบบ ได้อยู่นะเบิ่มเบิ่มแบบคือลืออยู่นะ ไปต่อไป นิโคโรบินภาพมึงนี่เฮี้ยมากเอาภาพมาได้เฮี้ยจริงๆ นิโคโรบินเหรอผมว่า3ได้อยู่ ทัตสึมากิ นี่มันน้องวะ คนน้องชื่ออะไรนะ ชื่อคนน้องนี่ก็ได้อยู่ คุณมิสซิลิอันดับ2ครับ แน่นอนคุณมิสซิลิ ตอนนี้ผมเฉยๆ จิตๆไปหน่อย คนนี้ไม่เคยดูนะ พีคเหรอผมเฉยๆกับพีคว่าทำไมแต่ละตัวใน ภาพที่มันเอามาให้เลือกนี่มันแบบเบิ่มๆแบบคือลือกันทั้งนั้นเลยวะพีคผมเฉยๆ โห ผมไม่ไหวว่าสาวโจโจ้คือมันแมนกว่าผมอีกอะเท่กว่าผมอีกอะ ผมต้องเป็นเมียแล้วอย่างเงี้ย ผมมิคาสะ ผมก็เฉยๆว่าทำไมมีแต่ตัวละครผมเฉยๆวะเพราะมิคาสะมันแบบ เราเลือกเขาไปเขามีแต่เอเลนคนเดียวอะ เราเป็นหนึ่งไม่ได้แน่นอนอะ What โซโลกู มีไวฟุอันดับหนึ่งเป็นโซโล อะไรวะ แล้วกูต้องเป็นเมียหรือเป็นผัวเนี่ย กูต้องเป็นเมียแน่โซโลไม่ยอมเป็นเมียกูแน่ ไอ้เหี้ยเอ้ยคือ